สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ วันนี้ นำเสนอรถ เอส ยู วี นะครับ ค่ายดังค่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรถยอดนิยมนะครับ แล้วก็ราคาประหยัดราคาย่อมเยาจับต้องได้นะครับ สมรรถนะดีนะฮะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี ที นะครับ ไฟด้านหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ สีเทาเดิมโรงงาน ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เครื่องยนต์ Common Rail นะครับ ดี ไอ ดี Mitsubishi ตัวนี้ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นตัวเทอร์โบด้วยนะฮะ เป็นตัวเทอร์โบว่าตัว จี ที นะครับ ส่วนโครงสร้างเดิมต่างๆเดิมหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ โอเค ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ รัดยางยี่ห้อโตโยมานะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ มีตัวบันไดนะครับ เหยียบขึ้นรถเหมือนสไตล์ออฟโรดนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่ากว้างไหมนะครับ ด้านหลังก็มีเบาะนะครับ ด้านหลังอีกสองเบาะนะครับ สามารถพับได้นะครับ แล้วก็นั่งได้เป็นเป็นแบบเบาะนั่งสามตอนนะครับ ภายในนะครับ ที่โดดเด่นก็คือเรื่องของห้องโดยสารขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กว้างนั่งสะดวกสบายนะครับ ส่วนฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีระบบ Cruise Control นะครับ และที่สำคัญตัวนี้มี ในส่วนของ paddle shift ให้ด้วยนะครับ เบาะ เป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งคัน แล้วก็คู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ส่วนระบบความปลอดภัยก็จะมีระบบเว้นระยะห่างนะครับ กับวัตถุด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ ถนนลื่นนะครับ ระบบกันถนนลื่น ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า
ปุ่มเปิดปิดระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว และระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว โดยกดปุ่มค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีเพื่อปิด และปุ่มดังกล่าวสามารถตั้งระยะการเตือนได้ โดยกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เพื่อเลือกระยะการเตือน ใกล้ กลาง ไกล ในรุ่น จี ที Premium และ จี ที เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น ระบบจะทำงานโดยใช้เรดาร์วิเคราะห์ข้างหน้าว่าเป็นรถยนต์ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดการชน ระบบจะทำการแจ้งเตือนและช่วยชะลอความเร็วให้จนหยุด หากความเร็วรถไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ว่าจะเหยียบคันเร่งอยู่ก็ตาม
ด้านหลังนะครับก็นั่งสะดวกสบายครับ ยืดขาได้สุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นตัว control แอร์นะครับ แอร์ตอนหลังสามารถหรี่ลมแอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีแผงแอร์ตอนหลัง ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีวีแขวนนะครับ สามารถดู หรือความบันเทิงระหว่างเดินทางได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะครับ โดยรวมคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เรา มีบริการไฟแนนซ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้านะครับ อยากมาชมรถจริงๆได้ที่ OpenRoad Thailand ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ มาไม่ถูกยังไง แอดไลน์มาที่ แอท OpenRoad นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะส่ง location ไปให้กับลูกค้านะครับ ของเราเปิดทำการทุกวันครับ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านและทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ